พี่บังอ่ะ ต้นหอมมันนั่งนี่กะ เฮ้ย นั่งได้นั่งได้ สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่หอด 11 นะครับ ของสนามฟิวเจอร์อารีนารังสิตนะครับ อันนี้เป็นการวอร์มอุ่นเครื่องของนักกีฬานะครับ เป็น รุ่น คู่ผสมนะครับ รุ่นอายุต่ำกว่า 13 ปีนะครับ ระหว่างคู่แรกนะครับ เสื้อสีดำนะครับ น้องฟันฟานกับน้องทามนะครับ กับคู่ที่สองนะครับ น้องสุกัสกับน้องสุวิจักรนะครับ น้องสุกัสจะเป็นผู้หญิงนะครับ เสื้อสีแดงฝั่งขวาซ้ายมือนะครับ น้องสุวิจักรจะผู้ชายนะครับ ฝั่งไกลกล้องนะครับ อันนี้น้องฟันฟานก็ เสื้อแดงขาแดงดำนะครับ จากสโมสรบ้านทองหยอดนะครับ กับน้องทามนะครับ คนตัวเล็กนะครับ ผู้ชายนะครับ ฝั่งใกล้กล้องนะครับ เป็นคู่น้องฟันฟานกับน้องทามนะครับ อันนี้จะเป็น รุ่น คู่ผสมชายหญิงนะครับ อันนี้จะเริ่มเซตแรกนะครับ คะแนนอยู่ที่0เท่ากันนะครับ น้องทามจะเสิร์ฟให้กับน้องสุกัสครับ ลูกนี้น้องสุวิจักรตบ ออกเส้นหลังไปครับ คะแนน1-0นะครับ น้องฟานไม่ตก ลูกนี้ น้องฟานกับน้องทามได้แต้มนะครับ เป็น2-0นะครับ น้องทามเสิร์ฟให้น้องสุกัสนะครับ 3-0 นะ น้องฟานกับน้องทามตาไอ้นำอยู่นะครับ3-0นะครับ เสื้อดำนะครับฝั่งใกล้กล้องนะครับน้องทามกับน้องฟานฟานนะครับ น้องสุกัสงัดติดเน็ตนะครับลูกนี้คะแนนนำออกไปเป็น4-0นะครับน้องทามเสิร์ฟให้น้องสุกัส
พี่หมู
น้องสุกัสผู้หญิงสีแดงนะครับน้องสุวิจักรผู้ชายสีแดงนะครับ ส่วนน้องทามผู้ชายสีดำนะครับน้องฟันฟาน ผู้หญิงนะครับสีดำ คนตัวสูงที่สุดนะครับน้องฟันฟาน น้องทามเสิร์ฟให้น้องสุวิจักรนะครับ โอ้ลูกนี้ครับ เท่าไหร่แล้ว
60
คะแนน6-0นะครับน้องฟันฟานกับน้องทามนำอยู่นะครับ อันนี้จะเป็น น้องฟันฟานกับน้องทามนี่ปีนรุ่นขึ้นมาเล่นกับรุ่นพี่นะครับเสื้อสีแดงนี่เป็นรุ่นพี่นะครับ โอ้7-0ครับ น้องทามเสิร์ฟให้กับน้องสุวิจักรเสื้อสีแดงนะครับ8-0นะครับ
80
เท่าไหร่นะ
80
8-0โอ้ย ไปตบใส่ไทม์ทำไมเนี่ย 1-8น้องฟาน
ไม่เป็นไรลูกเอาใหม่เอาใหม่
2-8น้องสุวิจักรกับน้องสุกัสตามขึ้นมาเป็น2-8นะครับ น้องฟาน น้องสุกัสรับพลาดนะครับตีไม่ข้ามเน็ตนะครับเสียแต้มเป็น9-2นะครับ อึ๊บ3-9ครับ เสื้อสีแดงตามอยู่นะเสื้อสีดำนำอยู่ โอ้10-3นะ ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีครับ มันอยู่ใต้สะพานนะครับใต้สะพานข้ามคลองภาษีเจริญครับเส้นพุทธสาคร โฟฟานเซนไดเอนจิเนียริ่งจำกัดครับ เครื่องออกกำลังกายกลางแจ้งครับ อยู่ใต้สะพานเลยคุณถ้ามาจากฝั่งสายสี่ก็ข้ามสะพานไปก่อนแล้วก็ไปยูเทิร์นกลับมาครับแล้วก็มาลอดใต้สะพาน ฮะ ครับครับ ไม่มีใช่ไหมครับครับ น้องไทม์อายุกี่ปีคะหลังสุดยอดพลังสุดยอดอ๋อน้องไทม์อายุ10 ปีเท่ากับน้องฟันฟานนะครับ อายุ10 ปีเท่ากันนะครับ สวัสดีนะครับท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมการแข่งขันกีฬาแบดมินตันของเยาวชนไทยนะครับ อันนี้เป็นการแข่งขันคู่ผสมนะครับ ระหว่างน้องฟันฟานกับน้องไทม์เสื้อดำนะครับกับน้องโซกัสกับน้องสุวิจักรเสื้อแดงนะครับ น้องไทม์จะอยู่สโมสรแบททันดอร์นะครับแบททันดอร์น้องฟันฟานจะอยู่สโมสรบ้านทองหยอดนะครับ อันนั้นเขาอยู่สโมสรอะไร
คือติดค่ะ
ฟูติครับส่วนน้องเสื้อแดงทั้งสองคนครับอยู่สโมสรฟูติครับนะครับ
ส่งเสียงเลยลูกส่งเสียง
ตรงนี้ผู้ชมตบมือกันเกลียวเลยนะครับ เออ ใช่เหรอ เท่าไหร่
5-3นะ3-3
14มั้ง
4 3
คู่ 14-3นะครับตอนนี้ โอ้ตรงนี้น้องฟันวางหน้าครับ15-3ครับ คุณวิภาพันธ์นะครับขอบคุณค่ะ
คู่ต่อไปสนามที่ 14 ชายเดี่ยว
16-3นะครับคะแนนเสื้อสีดำนะครับนำอยู่นะครับ16-3นะครับ เสื้อสีดำน้องพามครับผู้ชายนะครับตัวเล็กนะครับจากสโมสรแบทเทิลดอร์ น้องวันฟาน คนตัวสูงนะครับจากสโมสรบ้านทองหยอดผู้หญิงนะครับ เจอกับน้อง สุวิจักรนะครับสุวิจักรผู้ชายเสื้อสีแดงนะครับแล้วก็น้องสุกัสผู้หญิงเสื้อสีแดงนะครับ จากสโมสรภูติขับนะครับ 7-4ตอนนี้คะแนน 17-4นะครับ 17-5นะครับน้องฟานเสิร์ฟเสียนะครับลูกนี้ น้องสุกัสนะครับจะเสิร์ฟให้น้องวันฟาน โอ้โห 18-5นะครับ น้องทามจะเป็น ชายเดี่ยวรุ่นอายุ ต่ำกว่า11ปีนะครับจะมือวางอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับ อืม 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 ตอนนี้คะแนน20-5นะครับเสื้อสีดำขึ้นแท่นแล้วนะครับ21-5นะครับเซตแรกนะครับฝ่ายเสื้อสีดำครับน้องฟันฟานกับน้องทามชนะนะครับ เดี๋ยวดูกันต่อในเซตที่2นะครับตอนนี้ยังมีการสลับข้างนะครับ เสื้อสีแดงจะมาอยู่ฝั่งใกล้กล้องเสื้อสีดำจะย้ายไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ตอนนี้จะเป็นการแข่งขันระหว่างน้องฟันฟานผู้หญิงเสื้อสีดำครับกับน้องทามผู้ชายเสื้อสีดำเจอกับน้องสุวิจักรนะครับผู้ชายเสื้อสีแดงแล้วก็น้องสุกัสผู้หญิงเสื้อสีแดงนะครับ น้องฟันฟานจะอยู่สโมสรบ้านทองหยอดน้องทามจะอยู่ สโมสร
ปานโตไปหน่อย
บัตเทิลดอร์นะครับ
ปานโตไปหน่อยแหละ
ส่วนน้องสุกัสกับน้องสุวิจักรเสื้อสีแดงนะครับอยู่สโมสรภูติขับนะครับ รายการนี้น้องฟานกับน้องทามก็จับคู่เล่นคู่ผสมกัน ครั้งแรกนะครับครั้งแรก ในรายการจระเข้นะครับอันนี้จะเป็นรายการจระเข้แชมเปี้ยนชิพ 2020 นะครับ จัดที่สนาม ฟิวเจอร์อารีนารังสิตนะครับ นี่เซตที่2-0 เท่า อ้าวชิบหาย
สนามที่สี่ ชายเดี่ยวอายุต่ำกว่า 15 ปี U51
ภาคเพลินไปหน่อย
ทีมรพีภพ จากลาดบัวขาว กับนรานิติพงษ์จากโทนี่
1-0
ตัดสินคุณพิสิทธิ์ปิยาทรัพย์ สนามที่สี่ ชายเดี่ยวอายุต่ำกว่า 15 ปี U51 ทีมรพีทองภูมิจากลาดบัวขาว กับนรานิติพงษ์จากโทนี่เรด้า กรรมการผู้ตัดสินคุณพิสิทธิ์ปิยาทรัพย์
1 เท่า โอ้โห
คู่ต่อไปในสนามที่ 10 คู่ผสมอายุต่ำกว่า 13 ปี U8 ทีมทัศนาโอและรัชดา ลีลงามจากสมาคมกีฬาบัวเก่า กับสุวิจักขณ์ ชัยวงษ์แก้วและณฐานิยา หลงศรีหลักศรีจากเสนาสปอร์ตสเตชั่น กรรมการผู้ตัดสินคุณศักดิ์ชัย วงศ์ทรัพย์ สนามที่ 10 คู่ผสมอายุต่ำกว่า 13 ปี U8 ทีมทัศนาโอและรัชดา ลีลามานจากสมาคมกีฬาบัวเก่า กับสุวิจักขณ์ ชัยวงษ์แก้วและณฐานิยา หลงศรีหลักศรีจากเสนาสปอร์ตสเตชั่น กรรมการผู้ตัดสินคุณศักดิ์ชัย วงศ์ทรัพย์
ออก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  ดูไม่ทัน ดูไม่ทันเหมือนลงนะ อืม เท่าไหร่
5-4
เออ 6-4
6-4
6-4นะครับตอนนี้คะแนนเสื้อดำนำอยู่นะครับ6-4นะครับ เรื่องนี้ให้ฟันตบติดเน็ตนะครับตามขึ้นมาเป็น5-6นะครับเสื้อสีแดง5เสื้อสีดำ6นะครับ อันนี้เป็นการแข่งขันในเซตที่2นะครับ เออ เสื้อสีแดงจะเป็นรุ่นพี่นะครับ เสื้อสีแดงจะอายุ11กับอายุ11ปีนะครับเสื้อสีดำจะอายุ10ปี นี่จะเป็นการแข่งขันในเซตที่2นะครับที่สนามฟิวเจอร์อารีนา รังสิตนะครับ โอ้ ตอนนี้คะแนนอยู่ที่ 9-5 นะครับ เสื้อสีดำนำอยู่นะครับ เอ้ย 6-9 10-6 70คุณกัญญารัตน์สุจริตบอกสวัสดีครับสวัสดีครับสู้ๆนะครับสู้ครับ ขอบคุณมากกับน้องซูกัสนะครับจากสโมสรภูติครับนะครับ ตามอยู่นะครับ ตอนนี้ก็จะมีการพัก ครึ่งนะครับพักครึ่งของเซตนะครับ11แต้ม น้องฟันฟานเสื้อสีดำนะครับผู้หญิงนะครับ จากสโมสรบ้านทองหยอดส่วนน้องทาม ผู้ชายนะครับเสื้อสีดำจากสโมสรแบทเทิลดอร์นะครับ ตอนนี้จะเป็นการแข่งขันในเซตที่2นะครับ คะแนนเสื้อสีดำนำอยู่11-7นะครับ นี่จะเป็นรายการการแข่งขันแบดมินตันรายการจระเข้แชมเปี้ยนชิพ 2020 นะครับ จัดที่ ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับ สนามฟิวเจอร์อารีนา จัดโดยสมาคม แบดมินตันแห่งประเทศไทยนะครับในพระบรมราชูปถัมภ์โดยมีคุณหญิงปัทมาเป็นนายกสมาคมนะครับ โอ้ลง ตอนนี้คะแนนอยู่ที่13-8นะครับเสื้อสีดำนำอยู่ เซตแรกน้องฟันฟานกับน้องทามเสื้อสีดำเป็นฝ่ายชนะไปนะครับ โอ้
โอ้
คะแนนอยู่ที่15-9นะครับเสื้อสีดำนำอยู่นะ ปึ๊บโดนวางลูกนี้ ฟานมาไม่ทันนะครับลูกนี้ เป็น10-15นะครับ
คู่ผสมคู่ที่ 12 หญิงเดี่ยวอายุต่ำกว่า 15 ปี
ตรงนี้ออกนะครับเป็น 16-10 นะครับ น้องฟานจะเป็นผู้เสิร์ฟให้กับน้องสุวิจักรนะ ตรงนี้น้องฟานรับไม่ข้ามเน็ตนะครับเสียแต้มนะครับเป็น เท่าไหร่
11
11-16 นะครับ
นางวิยดา นาเสนาจาก SCGC กรรมการผู้ตัดสินคุณโสภา ธานี
ตรงนี้น้องฟานงัดออกนะครับ เป็น
2 16
12-16นะครับ
3
12-12โอ้ย
โอ้
ตรงนี้โดนหยอดหน้านะครับ เป็น 13-16 นะครับ นี้เสื้อสีแดงยังตามอยู่นะครับ
นักกีฬาที่
ต้องฟันตบนะครับลูกนี้ต้องฟันตบลงไปนะเป็น 17-13 นะ
เตรียมตัวเข้าสู่การแข่งขันค่ะ นักกีฬาที่จะพร้อมในการแข่งขันและเวลา 12:30 น.
นี่เป็นการแข่งขันชายแข่งขันคู่ผสมนะครับรุ่นอายุต่ำกว่า 11 ปีนะครับ วันนี้จะเป็นวันแข่งขันวันแรกนะครับ การแข่งขันก็จะมีจนถึงวันที่ 22 นะครับ 19 ถึง 22 เป็นรายการสุดท้ายของปี 2020 นะครับรายการจระเข้จูเนียร์แชมเปี้ยนชิพ 2020 จัดที่ ฟิวเจอร์อารีนารังสิตนะครับ อันนี้น้องสุวิจักร เสื้อสีแดงฝ่ามือนะครับผู้ชายนะครับจากสโมสรฟูจิครับกับน้องสุกัสนะครับ สโมสรเดียวกัน อึ๊บออกนะครับลูกนี้
โอ้ 14 18
อันนี้คะแนนเสื้อแดง 14 นะครับเสื้อดำ 18โอ้โหลูกนี้ความวางสวยงามครับ เป็น 19-14 นะครับ น้องฟานจะเสิร์ฟให้กับน้องสุกัส โอ้น้องทามตกนะครับตรงนี้น้องสุวิจักรรับกระชอกออกเส้นสนามไปนะครับ เป็น เท่าไหร่
20-14
20-14 ขึ้นแท่นนะครับเสื้อสีดำ โอ้น้องสุจักรงัดออกแบ็คออกข้างไปนะครับจบเกมที่2นะครับ ชนะไป 21-14 นะครับน้องฟันฟานกับน้องทามนะครับ วันนี้น้องฟานฟานก็จะมี รายการแข่งขันรายการเดียวนะครับรายการนี้นะครับพรุ่งนี้จะมีหญิงเดี่ยวแล้วก็หญิงคู่นะครับ ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมรายการแข่งขันแบดมินตันของเยาวชนไทยนะครับจัดโดยสมาคมแบดมินตันแห่งประเทศไทย ที่นี่คือสนาม ฟิวเจอร์อารีนารังสิตนะครับจัดเป็นรายการจระเข้จูเนียร์แชมเปี้ยนชิพ 2020 นะครับเป็นรายการส่งท้ายปีนี้นะครับ หลังจากจบรายการนี้ก็ติดตามชมต่อในปีหน้านะครับซึ่งจะมี การเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างนะครับอย่างเช่นนักกีฬาบางคนต้องขยับขึ้นไปเล่นที่สูงกว่านะครับ เล่นในรุ่นที่สูงกว่าเพราะว่าอายุขยับขึ้นนะครับก็มีการสลับปรับเปลี่ยนกันขึ้นมารุ่นน้องก็จะขึ้นมาแทนรุ่นพี่รุ่นพี่ก็ขยับขึ้นไปเล่นที่สูงกว่านะครับจะเป็นแบบนี้นะของรายการเยาวชนของไทยในการแข่งขันกีฬาแบดมินตันนะครับซึ่งเป็นเรื่องปกตินะครับแต่ว่าทุกสนามก็มีความหมายนะครับเพราะว่ามันคือคะแนนเกะสะสมนะครับสะสมตลอดปีเพื่อจัดอันดับมือวางของประเทศนะครับว่านักกีฬาแต่ละคนนั้น มีทักษะแล้วก็มีความสามารถ ในด้านกีฬาขนาดไหนนะครับคะแนนสะสมจะเป็นตัววัดนะครับ ซึ่งก็จะมีผลต่อนักกีฬาที่เดินที่ ตั้งเป้าไว้ว่า ต่อไป ก็จะเป็นกำลังของชาติออกไปต่อสู้กับนานาประเทศอะไรประมาณนี้นะครับในไม่ว่าจะเป็นในเรื่องกีฬาของซีเกมเอเชียนเกมหรือโอลิมปิกแล้วก็เป็นตัวแทนประเทศไทยไปแข่งขันกับนักกีฬาแบดมินตันเก่งๆทั่วประเทศทั่วโลกนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอลง แค่นี้ก่อนนะครับเพราะเดี๋ยวเจอกันวันพรุ่งนี้นะครับวันนี้ต้องขอกลับลาไปก่อนนะครับขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชม กีฬาแบดมินตันของเยาวชนไทยนะครับ ก็ใครที่ชื่นชอบด้านกีฬาด้านนี้ก็เข้ามาติดตามรับชมกันได้นะครับ ก็จะมีถ่ายทอดให้รับชมอยู่เสมอนะครับถ้ามีการแข่งขันในแต่ละสนามนะครับ ก็เดี๋ยว ขอขอบคุณมากที่ติดตามทีมงานไอกาอีนะครับที่ไลฟ์สดในแต่ละช่องนะครับในแต่ละ รายการนะครับซึ่งจะมีหลายๆที่ไลฟ์สดให้กันดูนะครับก็ชอบด้านไหนก็ไปดูที่ด้านนั้นนะครับเพราะว่าดูอันไหนก็เหมือนกันนะครับเพราะว่ามันก็กลับคืนมาสู่ที่ช่องเหมือนกันเพราะว่าจะกี่รายการต่อหนึ่งช่องคนดูแต่ละช่องผลรวมมันก็จะมารวมกันอยู่ที่ช่องอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องจำกัดว่า อยากต้องมาดูช่องนั้นช่องนี้นะครับ เอาที่ชอบนะครับ ที่ชอบแล้วก็ดูได้นะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับ FC ตัวจริงทั้งหลายที่เข้าติดตามรับชมทีมงานของเราตลอดเรื่อยมานะครับ แล้วก็เป็นกำลังแรงใจให้กับทีมงานของเรานะครับ ให้มีกำลังใจในการทำงานทำด้านคลิป ด้านไลฟ์สดให้ท่านผู้ชมได้ติดตามหลาย ๆ อย่างหลาย ๆ รูปแบบนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
หญิงเดี่ยวไม่ต่ำกว่า 15 ปี คู่ เอซีทองคำจากบ้านทองหล่อ กับไวโอเลต กลิ่นเจริญจาก